สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมิว นิษฐาประกาศข่าวดีท้องแล้ว เรียกว่าเป็นนางเอกสาวสวยที่มักจะมีผลงานละครออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่องสำหรับสาวมิว นิษฐาที่หลังจากเจ้าตัวเข้าพิธีแต่งงานกับไฮโซเซนต์ธราพุทธสาวมิวก็มักจะออกมาอวดความหวานให้ทุกคนได้อิจฉาตาร้อนกันอยู่บ่อยๆแถมทางด้านสามียังเอาอกเอาใจเก่งมากๆอีกด้วยและถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของสาวมิวก็จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้สาวมิวได้ออกมาเผยว่าตัวเองกำลังจะเตรียม plan มี baby คนแรกแล้วและยังได้คุยกับผู้ใหญ่ทางช่อง3ขอเบรกงานละครเอาไว้ก่อนและสาวมิวยังได้ให้เหตุผลด้วยว่าปีนี้เป็นปีวัวทองเป็นปีที่ดีสำหรับตนตนเลยอยากที่จะมี baby ภายในปีนี้และอยากมีอีกคนในอีก2ปีข้างหน้านั่นเองส่วนจะติดหรือไม่นั้นไม่ได้ซีเรียสล่าสุดสาวมิวได้ออกมาเผยข่าวดีที่ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างพากันดีใจไปตามๆกันเมื่อเจ้าตัวได้ออกมาประกาศตั้งท้องลูกคนแรกแล้วครับโดยสาวมิวได้ลงคลิปวิดีโอทางอินสตาแกรมและช่อง YouTube mewnittha Channel โชว์เครื่องตรวจครรภ์ขึ้น2ขีดและยังบอกด้วยว่าเป็นการวางแผนที่แม่นมากๆเพราะตั้งใจว่าปีนี้จะมี baby ตัวน้อยภายในปีนี้และตนก็เพิ่งบอกกับทางผู้ใหญ่ไปผลปรากฏว่า baby ตัวน้อยมาจริงๆงานนี้เพื่อนๆรวมทั้งแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวมิวกันเพียบเลยล่ะครับอย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่มือใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากkhobkhaoขอบคุณครับ